ประชุมสภาเทศบาล สมัยสามัญ สมัยที่ 4 ครั้งที่ 2 ประจำปี พ.ศ. 2563 เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2563 สภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จัดประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สมัยสามัญ สมัยที่ 4 ครั้งที่ 2 ประจำปี พ.ศ. 2563 เพื่อเสนอญัตติร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 วาระที่ 2 และวาระที่ 3 ญัตติขอความเห็นชอบการรับมอบศูนย์พักพิงสุนัขจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งที่ 1 ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี